สวยมากรักก็สวยมาก
อืมเอามันหนี
แม่ยายรักก็สวยมาก
อี เหม็น ไอ้ยายามันหนีขี้เดียดค่ะ
ยายรักก็สวย
แต่หนูว่าหักมัน ขี้เดียดเลยตัวกับตัวเละๆเม็ดตัวน้อยๆ
เขากล้องเขารักหนู
ซื้อแต่หนูบ่หักมัน ตัวตัวเละๆแม่แต่ขี้เดียดก็แต่ขี้เดียดก็ขี้ดิยายเออสีกับมาซื้อกันเมื่อเอิญกูเป็นแม่ปะนี่ไม่ใช่เอ้ยหนูขี้เดียดมัน นี่มาดมปากกูเออขี้เดียดมันค่ะฮ่า นี่เดี๋ยวกินปากกูขึ้นเป็นได้สมน้ำไง นี่เอ้ยอย่ามาใกล้เอ้ยขี้เดียดอีอย่ามาหากูไม่ได้หักมึงอีอะออกไป กูจะสวบได้ปะนี่ไปอีเขากองอีเขาละซองอีเขาไม่อีหยังมันก็เขาปกไปเขายังออกเขาไปไปไป ว่าไปนี่เอ้ยแต่ขี้เดียดคักยายค่ะดูขี้เดียดมันค่ะ ตัวเดียวพ่อยังมาสองตัวอีกทีเหม็นจับมันเรียกแขวกูเด้อ
ขอให้ลูกให้แม่สวย
อืม ไอ้ยังมาไปอีกไรปะนี่ยังมาไปอีกขี้เดียดคัก มาไปกูไปได้ปะนี่เอ้ยอย่ามาไกลกูอย่ามาขอหนูกูเอ้ยอย่ามาทำความสะอาดอย่ามาออดซะกูมามาอีตาแหล อืมอย่ามาไกล ไปบ่ให้กินน้ำน้ำบ่ต้องมาเอาอกเอาใจกูตอนนี้กูไม่อยากไม่ลูกเพิ่มขี้เดียดอย่ามานั่งซบกูนะโอ้ย อืม สมาแจจัดสมาแจจัดตอนนี้ ทำไมไม่ช่วยไม่เล่นกับหนูอ่ะ ไป โอ้ออกจากชีวิตกูแน่ จะไม่เอาตัวไหนมากก็เอามาไก่มาเคี่ยงกูเว้ยมันขี้เดียด เฮ้ยหนาก็คือลิงนี่ผู้ให้กับผู้ให้ปานนี้มันก็กล้าเกิดเนาะอีลิงเนาะ เฮ้ย อืมบังคับจิตใจแต่ว่าอยากอยู่ผู้เดียวเว้ยผัวก็บ่อยากอยู่น้ำมันเออหนีจากเทียแน่
อ่ะ ข้าวสวย ข้าวสวยต้องรักน้องนะโดยเฉพาะนี่ ตัวท็อปของพ่อแบงค์เลยเนี่ย
อะไรคะไม่เอาเมื่อวานหนูเข้าไปหาแม่สวยแล้วแม่สวยนี่อย่างนี้แหละนั่น นี่ก็ดอกข้านมัน อ้าวจะมาหาหนูเหรอคะแม่สวย แม่สวยจะมาหาหนูเหรอคะ บอกก็จะไปนอนเมืองอื่นจะมาสุมาตันทางเนี่ยกูกินเดียจื้อกูอยากติดเชื้อโรคว่ะ เฮ้ย นี่กาม
เอาขั้วมามาหาแม่สวยมาเดี๋ยวพ่อพาเข้าหาแม่สวยมา เดี๋ยวพ่อพาเข้าหาแม่สวยนะ อ่า
ยายเออนอนตั้งที่นอนกันดอก ไม่อยากอยู่ทั้งลางขี้เดียดมัน
อ่า อ้าวหาให้น้องอยู่ด้วยหน่อย
นี่โอ๊ยเอาตัวนึงอีกตัวนึงมาปะนี่เฮ้ย เราคุยกันก่อนค่ะตอนนี้หนูไม่ได้เหมือนพวกมันนะคะเราเป็นสายพันธุ์เดียวกันค่ะหนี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  โอ้ยสุยามาหากูหลายกูขี้เดียดสูโอ้ย รักกันนะรักกันไม่ใช่รักกันรักกันจ้ะ โอ้หนูน่ารักขนาดนี้ รักกันหนี มึงกันหนีคือกันอียาย คนละสายพันธุ์ โอ้ย ทำไมไม่มีใครเล่นด้วยเลย โอ้ยรำคาญเว้ย ขึ้นอย่าไปกวนแม่สวยฉันนะ ออกไป ออกไปอย่าไปกวนแม่สวยฉันเออ โอ้บ้านหลังนี้คืออึดอัดแต่ว่า ขึ้นทั้งก็ไม่ได้ขึ้นล่างก็ไม่ได้กูจะศูนย์เลยได้ปะเนี่ยว้ายศูนย์ มึงก็คือกันนี้ โอ้ใจหายเว้ย หนีกันดอกปะนี่โอ้ย